สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ นักสะสมรุ่นใหม่ๆหรือท่านที่ติดตามให้กำลังใจผมเสมอมาทุกท่านนะครับ วันนี้จะขอนำเสนออีกคลิปเบาๆเป็นเหรียญหลักพันบวกลบหรือหลักร้อยปลายๆนะครับสองรุ่นสองเหรียญในลักษณะสามแบบมีเนื้อนวะปนด้วยจะนวะแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวจะอธิบายกันนะครับก่อนอื่นก็คือนะครับนั่นนามบัตรช่องทางในการติดต่อต่างๆเพื่อป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างดังนั้นวันหนึ่งวันใดท่านเป็นลูกค้าผมไม่ว่าปีนี้หรือหลายๆปีปีไหนก็ตามแต่นะครับอยากแบ่งปันเหรียญจากผมที่มีหรืออยากได้ในราคายุติธรรมฉะนั้นเลขที่บัญชีธนาคารผมใช้ธนาคารเดียวนะครับจะได้รู้จักกันเอาไว้เผื่อวันใดวันหนึ่งผมก็อาจจะเป็นลูกค้าท่านอย่างนี้เป็นต้นผมมีหมุนเวียนแลกเปลี่ยนเสมอๆนะครับทั้งรับทั้งแบ่งอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวมาชมภาพครับมาชมภาพครับเป็นอีกเหรียญที่น่าสนใจทีเดียวนะครับมีความงดงามของเหรียญนะครับเป็นรูปของหลวงปู่หลิวนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับอายุแปดสิบหกปีตามเหรียญที่เลยนะครับวัดไร่แตงทองคือที่น่าสนใจก็คือรูปลักษณ์ของเหรียญมีความงดงามโดดเด่นนะครับตอนนี้ราคายังไม่แรงนะหลักร้อยปลายๆอย่างนี้เป็นต้นแต่สิ่งที่อยากจะนำเสนอฝากเอาไว้เนี่ยก็คือว่านี่คือเหรียญจริงนะครับถ้าท่านไปเห็นเหรียญใดเหรียญหนึ่งตามแผงพระหรือตลาดนัดพระเครื่องต่างๆเนี่ยหน้าตาเพี้ยนไปจากนี้รูปลักษณ์เพี้ยนไปจากนี้แต่เขียนเหมือนกันอย่างเงี้ยแปลว่าเก๊เลยนะครับดังนั้นเหรียญของผมทุกเหรียญตามที่เคยเรียนไปแล้วนะครับก็เลยอยากจะรีบลงเหรียญที่มีอยู่นะวันนี้จะลงสองรุ่นควบเพื่อให้ท่านได้รีบจดจำนะส่วนคลิปที่ลงไปแล้วยังไม่มีความเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยๆมาปรุงแต่งค่อยๆมาขัดเกลาใหม่นะครับเพราะอย่างที่มีนโยบายเดิมว่าจะรีบเร่งนะทำคลิปเหรียญให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้กับเหรียญที่มีอยู่นะครับที่ยังเหลืออยู่นะฮะดังนั้นหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับเป็นหลังเต่านะครับเขาเรียกว่าอายุแปดสิบหกปีหลังเต่าหรือเสาห้าหลังเต่านะครับเนี่ยจะเขียนว่ารุ่นเสาห้าเห็นไหมฮะหลังพญาเต่าเรือนนั่นหน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับนะครับเป็นเหรียญสวยงามนะครับเนี่ยนะฮะเป็นเหรียญสวยงามนะหูเจาะปิ้นเล็กน้อยนะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวขอบตัดผมเทียบให้ดูตอนท้ายๆนะครับดังนั้นก็คือให้จำหน้าตาไว้นะครับนี่ฮะเล่นเส้นสายวงเดือนในลักษณะนี้คือท่านก็ต้องดูไว้ว่าแกทำได้ไหมก็ก็ก็มีครับมันมันจะเลือนๆหน่อยเลอะๆหน่อยนะครับเหรียญที่ผมนำมาลงเนี่ยมันจะมีเก๊เกือบทุกรุ่นนะครับเท่าที่สังเกตนะครับดังนั้นรุ่นนี้แม้ผมไม่ได้เห็นในตาตัวเองนะครับแต่ก็พอได้แลเห็นว่ามันมีเก๊จากข้อมูลอื่นที่เล่าให้ฟังนะครับมันมี คนจะมาแบ่งนะครับ ในลักษณะที่รวมมากับเหรียญอื่นๆบอกบอกผมให้ราคาเท่าไหร่บอกผมผมไม่รับรุ่นนี้ผมก็บอกอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเริ่มสนิทกันผมก็จะบอกว่าเหรียญที่ท่านถือไว้เนี่ยมันมันเก๊นะครับแรกๆเราก็ไม่อยากจะไปบอกเขาเพราะมันจะเสียความรู้สึกนะครับ แต่หลังๆเนี่ยผมจึงรณรงค์ว่าเพื่อให้ท่านรู้ไว้ซะเลยว่านักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับย้ำเสมอนั้นเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ ไม่แรงนะครับเห็นไหมท่านจะเห็นไหมครับนะริ้วสายฝนเนี่ยต่างๆเนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้หน้าตาจำไว้นะครับจะเป็นอย่างนี้เลย นะฮะจะอย่างนี้แหละเดี๋ยวผมให้ชมอีกเหรียญ ผมให้ชมอีกเหรียญครับเพื่อเพื่อจะได้ให้ท่านไปไวเห็นไหมฮะวงเดือนเหมือนกัน เห็นไหมครับวงเดือนเหมือนกันแล้วก็ เส้นลวดลายที่ผมให้ดูเมื่อกี้เหมือนกันเห็นไหมฮะ คือเหรียญจะไม่มีโค้ดแต่ว่าลักษณะของ การสังเกตแทนโค้ดก็คือลักษณะตรงนี้นะครับเนี่ยท่านดูตรงนี้เดี๋ยวไปดูขอบตัดนิดหนึ่งนะครับ นะขอบตัดเดี๋ยวไว้ตอนท้ายดีกว่าพร้อมกับอีกเหรียญหนึ่งนะครับดังนั้นเหรียญนี้ก็จะประมาณนี้เนาะไปไวๆเพราะว่าเหรียญเป็นเหรียญที่จำง่ายนะผมสตาร์ทไว้ให้ท่านดูแบบนี้นะครับเดี๋ยวท่านก็กลับมาดูได้แบบนี้ประมาณนี้เดี๋ยวพลิกไปดูด้านหลังนิดนึง นะดูไว้ครับเพราะว่ามันจะเป็นข้อมูลให้จดจำนะลักษณะของเหรียญหลังเหรียญก็เป็นพิเศษนะเห็นไหม ท่านดูจะมีจุดสังเกตอยู่พอสมควรเห็นไหมเส้นเส้นสายลวดลายต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นแล้วผมจะหยุดภาพ ตรงๆไว้นี่ท่านจะได้จดจำไว้นะครับเดี๋ยวไปชมอีกเหรียญหนึ่ง ครับมาชมอีกเหรียญหนึ่ง อันนี้ชื่อรุ่นว่า มหาลาภรอแปดเก้าซึ่งรุ่นมหาลาภก็มีเนื้อนวะ กับเนื้อทองแดง แล้วก็ทองแดงบล็อกนวะนะครับปีสามหก จะเป็นเหรียญอันนั้นเป็นเหรียญพญาเต่านะครับปีสามหก อันไอเนี้ยชื่อมหาลาภแต่ว่ารอแปดเก้าก็แปลว่าอายุแปดสิบเก้าปีหรือปีสามแปดเหรียญเมื่อกี้ปีสามหกนะครับ ดังนั้นเหรียญรุ่นนี้รู้สึกจะมีกระไหลเงินแล้วก็เนื้อเงินเอ้ยกระไหลทองเนื้อเงินเนื้อเงินมีผมเคยมีเนื้อเงินนะครับมีมีเพื่อนแบ่งไปแล้วนะครับ เนื้อเงินมีโค้ดสองโค้ด แต่ส่วนสองเหรียญไม่เหมือนกันใช่ไหมเหรียญหนึ่งจะมีโค้ด เหรียญเนี้ยจะมีจะมีโค้ดแต่เหรียญไม่ไม่มีโค้ดเหรียญไม่มีโค้ดเนี่ยตามข้อมูลคือเหรียญนวะนะครับตามข้อมูลคือเหรียญนวะที่น่าสนใจก็คือว่าราคายังหลักร้อยปลายๆเหมือนเหมือนที่เหรียญเมื่อกี้เนี่ยครับ นะสูสีกับเหรียญเมื่อกี้นี้ราคานะครับการเล่นหา ดังนั้นข้างหลังจะเป็นพญาเต่าเรือนสิบหกพระองค์ ว่ามีเลขยันครบนะมีฝั่งละแปดแถว นะแปดองค์อย่างนี้เป็นต้น ครับสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ๆผมก็จึงอยากให้ มี ข้อมูลหรือมีลักษณะของเหรียญแท้ไว้ให้ให้เชยชมนะครับให้ชมเพราะเหรียญทุกรุ่นอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะ คือมันมีเก๊ ดังนั้นถ้าท่านไม่เคยเห็นมาก่อนท่านก็จะไปเจอเหรียญเก๊ไปหยิบเหรียญเก๊อย่างนี้เป็นต้นนะลักษณะ คำว่าหลวงพ่อหลิวนะครับเนี่ยตรงกลางเนี่ยนะครับแล้วก็มีโค้ดในโค้ดตัวนะนะครับ นะมีโค้ดเนี่ยก็บอกทองแดงไม่มีโค้ดเนี่ยบอกนวะนะครับแต่ตัวตัดเหมือนกันนะครับใช้ตัวตัดเดียวกันเหมือนน่าจะเหมือนกับยันวนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับยันวนก็แยกนวะแล้วก็รวยไม่หยุดสองแยกแยกนวะกับทองแดงลำบากนอกจากเราดูเนื้อนะครับ ดังนั้นผมจึงเรียนคร่าวๆว่าถ้าหากท่านไปซื้อราคานวะแล้วท่านไม่แม่นเนื้อ ก็จะเสียราคานวะ เสียสตางค์ราคานวะแต่ได้เนื้อทองแดงกลับมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ยืนยันแต่ว่าการเล่นหาก็ต้องดูที่ความเหมาะสมกันด้วยความเป็นห่วงจริงๆครับเดี๋ยวไปดูข้างหลัง ครับ ข้างหลังจะประมาณนี้ใช่ไหมเห็นไหมมีฝั่งละแปดองค์พญาเต่านะครับพญาเต่า ยันพญาเต่ามียันนะครับก็คือ นี่กลมๆก็ประมาณปีสามแปด ตามข้อมูลนะครับ หรืออายุแปดสิบเก้าปีนะของหลวงปู่หลิวนะครับ และหลวงพ่อหลิวในขณะนั้นลักษณะหูเหรียญนะครับลักษณะหูเหรียญการจดจำตำแหน่งหรือตัวยันตัวอักษรอะไรต่างๆนะครับ ลักษณะจุดจดจำก็คือเหรียญเนี่ยน่าจะไปจบที่ขอบตัดนะเพราะว่าหน้าหน้าตาอื่นๆเนี่ยพอดูได้เดี๋ยวไปดูด้านในนิดนึง เหรียญเนี่ยแม้จะโค้ด ไม่ได้ตอกเหรียญหนึ่งอีกตอกอีกเหรียญหนึ่งนะเหรียญตอกเขาเรียกทองแดงเหรียญไม่ตอกเรียกนวะผมก็งงเหมือนกันนะอ่าสุดแล้วแต่คงจะแยกเนื้อนะหรืออะไรก็ตามแต่ท่านไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ว่าจุดสังเกตในลักษณะเป็นเหรียญแท้เนี่ย จุดเม็ด จุดเม็ดไข่ปลาต่างๆบนบนแผ่นเหรียญหรือพื้นเหรียญเนี่ยครับดูได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยครับพวกนี้ นะ จะมีทุกเหรียญมีทุกจุด ดังนั้นเนี่ยท่านจดจำพวกนี้ได้เนี่ยท่านก็สามารถจะไม่จะไม่พลาดโอกาสนะครับหูเจาะประมาณนี้ หูเจาะประมาณนี้เห็นไหมฮะทุกเหรียญจะมี ทุกเหรียญจะมีอย่างนี้นะ นั่นผมให้ท่านดูไวๆคร่าวๆตรงนี้ ส่วนโค้ดมีก็ได้ไม่มีก็ได้เหรียญใดไม่มีโค้ดไม่ใช่เกนะครับจะเกต่อเมื่อว่ามันมันไม่ใช่ นะครับจะเกต่อเมื่อว่ามันไม่ใช่อย่างนี้เป็นต้นดังนั้นท่านได้โปรดจดจำในลักษณะของรูปพรรณสันฐานหน้าตาของของหลวงพ่อไว้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พิมพ์เดียวกันเลยบล็อกเดียวตัวตัดเดียวกันด้วยนะครับดังนั้นเดี๋ยว ไปชมตัวตัดไปไวๆเพราะว่าเหรียญนี้จดจำง่ายครับลักษณะมีมีตุ่มมี ผดหรือว่ามี ไข่ปลาสุดแล้วแต่จะเรียกนะครับจำง่ายเดี๋ยวไปดูตัวตัด นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวตัดให้ท่านจดจำแล้วก็เดี๋ยวจะให้ไปดูตัวตัดของ แปด สิบหกนี่แปดสิบเก้านะครับ แปดสิบหกคือหลังเต่าเหมือนกันอันนั้นเต่าองค์เดียวนั่นเต่าหลังเต่าเสาห้านะดังนั้นตัวตัดก็จะประมาณนี้อันนั้นท่านจดจำไว้นะครับเนี่ยตัวตัดจะประมาณนี้มีมีเขี้ยวลักษณะตรงนี้อย่างนี้นะครับ อันนั้นไปเจอแล้วก็ดูตัวตัวตัดประกอบแล้วก็จบเลยนะจำให้แม่นนะครับตัวตัดจะประมาณนี้ ตัวตัดจะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูอีกนะครับดูอีกฝั่งเห็นไหมฮะ ดูอีกฝั่ง ฝั่งจะประมาณนี้ นะ เนี่ยเดี๋ยวผมดึงมาใกล้ๆให้ท่านดู นะเห็นแล้วจำแล้วนะครับเนี่ย จะประมาณนี้เลย นะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับตัวตัด อย่างเงี้ย นะครับตัวตัดเดียวกันนะครับเดี๋ยวไปดูแปดสิบหก ครับนี่แปดสิบหกก็คือ หลังเต่าเสาห้าเต่าตัวเดียวพญาเต่าตัวเดียวนะครับนี่ลักษณะตัวตัดประมาณนี้นะครับลักษณะตัวตัดประมาณนี้ดังนั้นให้ท่านดูจดจำแล้วก็ผมซูมใกล้ๆนิดหนึ่งลักษณะแบบนี้เลยมันมีจุดเนี่ยเป็นจุดตายอยู่จุดหนึ่งตรงนี้นะครับเนี่ยจุดดูให้ดีนะครับ เนี่ยครับ ดูให้เลยนะครับ นะถอยหลังไปดูไกลๆนิดหนึ่งนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ หน้าอย่างนี้ไอ้นี้หน้าวงเดือนนะครับเดี๋ยวไปดูอีกด้าน ครับมาดูอีกด้านหนึ่งเห็นไหมเราจะได้ไปไวๆไม่กินเวลาเพราะไม่มีอะไรมากเนาะ ครับเนี่ยซูมไปดูใกล้ๆก็จะประมาณนี้นะท่านจำตัวตัดได้หรือกอไว้หรืออัดเทปไว้หรือ จะแคปหน้าจอไว้อะไรไว้ก็สุดแล้วแต่จะทำนะครับสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่นะเก็บเกี่ยวข้อมูลแล้วก็จดจำตรงนี้ไว้เราจะได้ ได้พระแท้จ่ายเงินแท้ได้พระแท้เก็บสะสมไว้นั่นท่านก็ไม่มีวันขาดทุนสิ่งที่นำเสนอเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวไปชมหน้าเหรียญพร้อมกันสองรุ่นสองเนื้อสามเนื้อ นะครับ นะก็จะมีสองแบบ สองเนื้อ นะครับ ลักษณะ ส่วนเหรียญ เต่าพญาเต่าหลังสิบหกพระองค์นี้ก็จะมีทั้งนวะและทองแดงส่วนนี้มีทองแดงรมดำเนื้อเดียว นะครับส่วนนี้จะมีหลายเนื้อแต่ว่าผมไม่อธิบายให้ท่านไปหาข้อมูลเพิ่มเติม หน้าตาก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็แบ่งเวลาน้อยๆเนาะเพราะว่าในกระชับแล้วแล้วเข้าใจง่ายแล้วก็ มีจุดจดจำนะไม่เข้าใจจุดไหนก็ย้อนกลับไปดูได้ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปมาโดยตลอดนะครับสำหรับผู้ที่คอยให้กำลังใจแล้วท่านที่เริ่มเข้ามาชมใหม่แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะให้กำลังใจกันนะเพื่อเป็น น้ำใจเล็กๆน้อยๆในการที่เติมเต็มพลังให้กับผมบ้างผมจะได้มีกำลังใจทำนะครับแต่ยังไงก็ฝืนทำนั้นคลิปนี้จะได้ประโยชน์ทัก สามสี่ คนผมก็ไม่ได้ซีเรียส และท่านไม่ต้องไปหยิบพระแท้ผมก็พอใจ คลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ